พบกับผม Toze Channel นะครับ ช่วงที่ 2 ของ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธนาคารไทย SCB Park Plaza รัชโยธินครับ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทยขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ในการเผยแพร่ความรู้เรื่องวิวัฒนาการของเงินตรา และระบบธนาคารพาณิชย์ไทย โดยแสดงประวัติความเป็นมาของเงินตราและธนาคารพาณิชย์ของโลกและของไทย ตลอดจนบทบาทของธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งถือได้ว่าเป็นธนาคารพาณิชย์แห่งแรกของคนไทยทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต สวยมากครับ และตรงนี้ครับเป็นรูปปั้นของท่าน พระบิดาแห่งการธนาคารไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่น มหิศรราชหฤทัย พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 นะครับ และเจ้าจอมมารดาห่วงประสูติในพุทธศักราช 2408 ทรงเป็นผู้ตระหนักถึงความจำเป็นที่ประเทศไทยต้องมีระบบการเงินและการธนาคารเป็นของตนเองเพื่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ ของประเทศนะครับ ผมจึงตัดสินพระทัยนะครับจัดตั้งธนาคารพาณิชย์ของคนไทยเพื่อทดลองการดำเนินการขึ้นเมื่อ พุทธศักราช 2447 นะครับ เรียกว่าบุคลับนะครับหรือคือบุ๊คคลับนั่นแหละครับ วงการธนาคารและประวัติศาสตร์ จึงถือว่าพระองค์เป็น พระบิดาแห่งวงการ แห่งการธนาคารไทยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตท่านเข้าไปเยี่ยมชม ด้านในนิดนึงนะครับ อาจจะ ติดภาพอะไรมายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าเราพยายามแบบเผยแพร่ความรู้แล้วก็ข้อมูลอย่างดีให้กับคุณผู้ชมนะครับเผื่อท่านใดที่อาจจะแบบไม่มีโอกาสได้มาอย่างน้อยๆก็ถือว่ายังได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆตรงนี้นะครับผมจากผมนะครับซึ่งผมไม่มีความปรารถนาร้ายใดๆทั้งสิ้นผมมีความปรารถนาดีและมีความ ช่วยเหลือนะครับผมอยากจะเผยแพร่ตรงนี้นะครับให้ได้รับรู้รับทราบทั่วกัน นะครับ <coughs> โอเค ได้ดูกันพอหอมปากหอมคอนะครับ โอ้โห ตรงนี้ครับใช่ครับ มีเครื่องพิมพ์ดีดด้วยนะครับเนี่ย สวยๆ นี่ครับ บุ๊คคลับ ใช่ครับบุ๊คคลับ เดี๋ยวมาดู เพราะว่าด้านนี้ครับ แบงค์สยามกัมมาจล ใช่ครับโอ้โหนี่แหละครับเป็น เขาเรียกว่า ป้ายในตำนาน ก่อนจะมีมาทุกวันนี้ได้ก็เคยมีทางด้านนี้มาก่อน นะครับผมโอเคได้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ใช่สยามกัมมาจลนะครับก็คือสยามคอมเมอร์เชียลนะครับ โอ้โห เครื่องพิมพ์ดีดสมัยบุ๊คคลับภาษาอังกฤษ นะครับโอ้โห ใช่เป็น หาดูยากมากถ้าไม่ได้มาที่นี่ผมยัง คิดไม่ออกเลยว่า จะมีโอกาสได้มาอีกเมื่อไหร่นะครับ พอดีแบบมา แถวรัชโยธินอะไรเงี้ยมันก็ใกล้ๆกันนะเลยแบบว่ามาเยี่ยมเยียนเลยนะครับ โอ้ นะมาพูดถึงบุ๊คคลับสักนิดนึงครับผม เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2447 ณ ตึกแถวของพระคลังข้างที่ตำบลบ้านหม้อ นะครับธนาคารพาณิชย์ของคนไทยแห่งแรกตั้งขึ้นที่นี่เรียกว่าบุ๊คคลับการดำเนินงานในระยะแรกเป็นการทดลองดำเนินงาน จึงเบี่ยงเบนให้เป็นภาพของห้องสมุดแทนปรากฏว่ากิจการบุ๊คคลับดำเนินไปด้วยดี บุ๊คคลับจึงเปรียบเสมือนรากแก้วของธนาคารไทย กิจการของบุ๊คคลับเจริญรุ่งหน้าจึงเปลี่ยนรูปเป็นธนาคารพาณิชย์จนในที่สุดเมื่อวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2449 รัชกาลที่ 5 ทรงออกประกาศพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งธนาคารพาณิชย์ของคนไทย ขึ้นมาอย่างเป็นทางการภายใต้นามว่าแบงก์สยามกัมมาจล นะครับก็คือบริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด ประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์ได้อย่างเป็นทางการนับตั้งแต่นั้นมานะครับและถือเป็นต้นแบบธนาคารไทยที่ฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการจนมั่นคงตราบเท่าทุกวันนี้ นะครับเนี่ยครับบุ๊คคลับ ใช่ หลายๆท่านคงจะเคยได้เรียนมาตอนเด็กๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นะครับผมนี่ครับโอ้โหมีห้องจำลองให้ดูด้วยเดี๋ยวผมอาจจะ มาเยี่ยมชมทีหลังนะเพราะมันต้องมีกดปุ่มผมก็ไม่รู้ว่าจะมีภาพอะไรออกมานะครับยังไงก็ ลองมาเยี่ยมชมกันนะครับผมด้านนี้ก็มี ใช่ ใช่ โอเค สวยมากครับ <coughs> โอเค ได้ออกไปที่เก่า นะ ใช่ มีแบงค์หลายแบบ แบงค์พัน แบงค์500แบงค์ร้อยแบงค์50แบงค์20โอ้โห มีทั้งหมด5แบบด้วยกันนะครับผม ก็ โอ้โห มี รูปภาพเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับผมครับ ครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นมีแบงค์พันแบบเก่า แบงค์500แบบเก่า หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นอาจจะเคยได้ใช้ นะครับ ผมก็เคยเจอแบงค์แบบนี้มาเหมือนกันตอนเด็กๆนะ มีแบงค์10 บาทด้วยแหละครับ แบงค์50 บาท เคยแบงค์500เป็นแบบนี้ครับ สมัยก่อน โหตรงนี้เป็นถ้าแบงค์50เป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม แบงค์10เป็นพระบรมรูปทรงม้า แบงค์500เป็นพระปรางสามยอด ถ้าไม่ผิดนะพระปรางสามยอดลพบุรี ใช่ แล้วก็แบงค์ร้อยโอ้โหเป็นเรือสุพรรณหงส์วันนี้ผมแทบไม่เคยเห็นเลยนี่เก่ามาก ใช่แบงค์ โหแบบ โหเป็นป้อมมหากาฬอ่ะ10อ๋อ10 บาทนี่10 บาทโมสับบาท10 บาทนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคม ใช่มีรูปป้อมมหากาฬด้วย นะ ใช่คล้ายๆกันนะป้อมมหากาฬป้อมพระสุเมรุมันแบบเป็นแนวๆนี้เป็นป้อมที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครชั้นในนะครับ โอ้ลงไปด้านล่างเห็นไหมครับนี่มันจะมี ห้องสมุดมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม นะยุวกิจสงครามมหาเอเชียบูรพาโอ้โหเก่ามากๆนะแล้วแบบนี่ผมเน้นให้ดูที่แบงค์เลยนะว่าแบบแบงค์สมัยก่อนเป็นอย่างไร เนาะแบงค์20นี่เป็นแบบโหพานรัฐธรรมนูญ แบงค์50ก็เป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม แบงค์20 บาทเขาเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม ใช่แบงค์สมัยก่อนนะดูผิวๆนะช่วงคล้ายๆแบงค์เมืองนอกเลย ใช่วัฒนธรรมของไทย นะครับอย่าทำแล้วก็จงทำโอ้โห สมัยก่อนนะสมัยก่อนนะไม่ใช่สมัยนี้นะ <laughs> สมัยก่อนสมัยก่อนแล้วก็50 สตางค์โอ้โห50 สตางค์เป็นแบงค์นะครับเมื่อก่อนเป็นรูปวัดพระแก้ว แล้วก็20 บาทอ๋อดูไปแล้วใช่เหมือนก็เหมือนรูปนี้แหละครับ เหมือนกันเหมือนกัน ใช่ครับ ต่อไปโอ้โหอันนี้สี่พระยาเมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี2485น้ำท่วมใหญ่ที่สี่พระยาโอ้โหมี mirror มีอะไรเงี้ย ใช่บางรัก โอ้โหอันนี้อะไร1 บาทเหรอโอ้โห1 บาท สวยน้ำเงิน1 บาท ใช่ใช่ พิธีเปิดศาลาเฉลิมกรุง โอ้โหด้านนี้ก็เห็นเป็นไงครับโอ้โห สวย <laughs> สวยสวย ศาลาเฉลิมกรุง นะใกล้ๆกับดิโอลด์สยาม ใช่ โอ้โหเปิดศาลาเฉลิมกรุงเมื่อปีพ.ศ. 2476 เมื่อ 2 กรกฎาคมโอ้โหเป็น โรงมหรสพแห่งแรกในเอเชียที่มีเครื่องปรับอากาศระบบไอน้ำไม่ธรรมดาทีเดียว นะครับผม แล้วก็นี่ครับสะพานเปิดได้ นะเป็นสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์ก็คือสะพานพุทธนะครับผมในวาระฉลองพระนครครบ150 ปี นะครับโหแบงค์20นะ แล้วก็แบงค์10 บาท นะครับท่าเรือคลองเตยกรุงเทพ นี่ท่าเรือคลองเตยนะครับแล้วก็ร้านนายตอเง็กชวน นะครับ สี่แยกบางลำพูประตูใหม่พระนคร นะครับแบงค์5 บาท แล้วก็แบงค์1 บาท นะครับผมโอเครวมถึงตรงนี้ครับก็จะมีวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ไม้มะริดประกอบงา นะครับ โอ้เป็นเครื่องดนตรี นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ช่ำชองอะไรมากมายไปอย่างน้อยๆถือว่าพาคุณผู้ชมมาเห็นแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะโอเคครับต่อ นักเรียนแพทย์เสือป่าบรรจุยาลงหีบส่งทางรถไฟไปยังกองพยาบาลสนามโอ้โห ใช่อันนี้ก็เป็นห้างนายเลิศนะครับ รถห้างนายเลิศซึ่งเป็นร้านขายน้ำมันรถยนต์แห่งหนึ่งในพระนคร รถสมัยก่อนนะ เฟี้ยวมากๆเท่มากๆนะครับโอ้โหอันนี้แบงค์1,000 บาทนะสีแดงๆรูปแนวๆคล้ายๆพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะถ้าไม่ใช่ยังไงขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้ แล้วก็แบงค์ร้อยจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับโอ้โหด้านนี้นี่ถนนเจริญกรุงอ๋อโอเค ใช่ทรงคล้ายๆแบบ แถวๆ SAB หรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจแต่ว่าเจริญกรุงจะมีตึกเก่าค่อนข้างเยอะ นะครับอยู่แล้วนะครับแบงค์20นะครับเขียวๆเลยนะครับผม โอ้โห นี่ด้านนี้เลย ใช่เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวลองไปเล่นด้านใน ใช่ไหม บุ๊คคลับเมื่อสักครู่นี้ ไม่รู้กดแล้วจะเจอกับอะไรบ้างกลัวคุณผู้ชมต้องมาเสียเวลาผมเลยบอกว่าขอข้ามไปเลยแล้วกันแต่ขอให้ดูคร่าวๆนะว่ามี นะเผื่อใครแบบอยากมาที่นี่ก็อย่างน้อยก็ดูจากผมแบบเอาไป guideline ได้เลย นะครับ โอเคห้างแบทแมนโอ้โหตรงไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับห้างแบทแมน อันนี้นี่ห้างฝรั่งขายเหล้าบุหรี่และนม โอ้โหเป็นรัฐบาลสยามอะครับโอ้โหนี่เก่ามากเหมือนแบบย้อนจาก ใหม่สุดไปหาเก่าสุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอ้โหและมีรถรางในสยามนี่ครับรถราง โอ้โหไม่ธรรมดา ผมแบบถ้าแบบนั่งได้ก็อยากนั่งรถราง สงสัยต้องไปที่เมืองนอกแล้วตอนนี้ นะครับผมก็มี แบงค์5แบงค์10แบงค์20แบงค์100นะครับผม4แบบเลยนะครับเน้นๆ แล้วก็นี่ครับอัดหนึ่งโอ้โหเก่ามาก เป็นแบบเรือ ใช่หอรัตนกรพิพัฒน์ เก่าจริงๆครับอันนี้ ขอแนะนำเลยว่าแบบ หาดูยากมาก นะครับผมมองธนบัตรผ่านวิถีชีวิตภายใน6แผ่นดินเนี่ยครับมองไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหถึง6แผ่นดินด้วยกัน นะ จุใจกันเลยทีเดียว นะครับด้านนี้นี่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่คุณผู้ชมสามารถมาเยี่ยมชมเองได้ เป็นเกี่ยวกับประวัติของทางธนาคาร นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับทีนี้มาดูด้านนี้บ้าง นะ พูดถึงในหลวงรัชกาลที่9ก็สักนิดหนึ่งนะครับผม เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิตรากฐานความมั่นคงของแผ่นดินเปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเองสิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมักมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป คือท่านจะบอกประมาณว่า เสาเข็มนี่แหละเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ สิ่งก่อสร้างมั่นคง ถ้าเสาเข็มไม่ดีแล้วสิ่งก่อสร้างก็จะมั่นคงไม่ได้นั่นเอง นะแต่ว่าคนแบบชอบมองข้ามไปพอสร้างเสร็จแล้วก็อาจจะถูกมองข้ามหรือแบบลืมไปว่าเสาเข็มนี่แหละสำคัญถ้าไม่มีก็เรียบร้อย นะครับอาจจะทำให้ตึกถล่มลงมาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากวารสารชาติพัฒนาประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2552 ครับ ก็ด้านนี้นะก็มี ใช่เดี๋ยวทำไฮไลท์พิเศษมาไว้ให้คุณผู้ชม ได้ ใช่โอ้โหแบบมีเขาเรียกว่าอะไรครับความเคลื่อนไหวของแบบ SCB นะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผมอยากรู้ว่าใครเป็นใครก็มาลองดูเอาที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทยแล้วก็นี่ครับ SCB X ใช่นี่ SCB Easy นะครับโอ้โห นะสนใจก็แวะเวียนมาได้ นะครับโหด้านนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเราปิดท้ายกัน นะครับ กับ2ช่องนี้ นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติของประชาชนในทุกระดับครอบครัวระดับชุมชนจนถึงระดับรัฐทั้งในการพัฒนาบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลางโดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทัน ต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณความมีเหตุผลรวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการมีผลกระทบใดๆอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายในทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ความรอบคอบและความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผนและการดำเนินการทุกขั้นตอนและขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐนักทฤษฎีและนักธุรกิจในทุกระดับชั้นให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสมดำเนินชีวิตด้วยความอดทนความพอเพียงมีสติปัญญาและความรอบคอบเพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวางทางด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดีครับ ตรงนี้ที่ไหนเหรอครับ บางรักใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมจำตึกได้ตรงนี้เป็นของโรบินสันบางรักเดิมซึ่งตอนนี้เป็นเซ็นทรัลบางรักแล้ว นะครับผมตรงนั้นที่เป็น ยาส่วนก็เป็นเอเชียทีค นะครับอันนี้ก็เป็นสะพานสาทรนะครับผมสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับผมเขตบางรักสาทรข้ามไปคลองสานนะครับด้านนั้นที่เป็นตึกตรงนี้ก็จะเป็นเขตคลองสานนะครับมีฝั่งเขตบางรักนะครับโอ้โห โอเคทีนี้มาดูด้านนี้กันบ้าง นะ นี่มีอะไรคำว่าธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับผมจากวันวานจนถึงวันนี้เกี่ยวกับธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารไทยแห่งแรกก่อกำเนิดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ทรงตั้งพระทัยอย่างแน่วแน่ที่จะให้มีสถาบันการเงินของสยามเพื่อผดุงไว้ซึ่งเอกราชทางการเงินการธนาคารของประเทศ เป็นรากฐานรองรับการเติบโตสร้างความมั่นคงและความเจริญแก่ระบบการเงินการธนาคารและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทย โดยได้รับพระบรมราชานุญาตก่อตั้งเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2449 มีบทบาทสำคัญในการให้บริการทางการเงินในประเทศไทยผ่านวัฏจักรเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานก่อให้เกิดความเชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่อง วันนี้ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารที่ให้บริการทางการเงินครบวงจรชั้นนำของประเทศนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการที่หลากหลายนอกเหนือจากการบริการรับฝากเงินและธุรกรรมที่เกี่ยวกับการให้สินเชื่อเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มในส่วนของลูกค้าบุคคลธนาคารให้บริการสินเชื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์บริการบัตรเครดิตบัตรเดบิตบริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศบริการโอนเงินทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนการประกันและสำหรับลูกค้า และการประกันนะครับสำหรับลูกค้าธุรกิจ ธนาคารให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเงินเพื่อธุรกิจ ผลิตภัณฑ์สินเชื่อการค้าต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์บริหารเงิน ผลิตภัณฑ์ทางตลาดตราสารหนี้และตลาดทุน นะครับ บริการที่ปรึกษาทางการเงินวาณิชธนกิจรวมถึงบริการทางการเงินอื่นๆพร้อมด้วยเครือข่ายการให้บริการที่กว้างขวางและครอบคลุมสอดรับกับการเติบโตของโลกที่ก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ยังคงมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจภายใต้วิสัยทัศน์ที่จะเป็นธนาคารที่น่าชื่นชมที่สุดหรือ The Most Admired Bank โดยจะเป็นธุรกิจหลักที่แข็งแกร่งภายใต้กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินหรือ SCBX ที่ยังคงให้ความสำคัญอย่างยิ่ง กับการดำเนินธุรกิจทางการเงินภายใต้หลักธรรมาภิบาลและความโปร่งใสเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่จะมุ่งไปสู่มาตรฐานในระดับสากล นำพาให้ธนาคารเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนครับขอบคุณธนาคารไทยพาณิชย์ครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับผมให้ผมได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ธนาคาร ไทยนะครับผมแห่งนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ